เอาเลยครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel วันนี้เรายังอยู่กับ เสียงมอไซค์ที่วิ่งผ่านไป <laughs> เราอยู่กับ Dragon Nest เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาลง มีคนบอกว่าให้ผมลองลง เนี่ย เป็น nest เรียก nest ได้หรือเปล่าไม่รู้ Best Hero Tournament ซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่รู้ และตอนแรกผมก็หาทางเข้า ซึ่งในเว็บมันไม่ยอมบอกว่าทางเข้ามันอยู่ไหน ปรากฏว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง South Gate นะครับ ก็ ฟอกไฮ เนี่ยมาตรง South Gate อ่ะมันจะมี Best Hero Tournament อยู่ก็กดเข้าไปนะครับ แต่ว่า มันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้ แล้วมันยากแค่ไหนก็นี่เพิ่งครั้งแรก ก็เดี๋ยวดูกันว่า <laughs> เอาละฮะ เหมือนจะเป็น Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Hero เราอะไรไม่รู้แหละ เราบัฟ คือครูเสกกว่าแม่งจะตีได้แม่งก็ ทหารของพวกเราอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเอาไปนว่า บล็อกก่อนแล้วเราก็หัวมันมานี่ อู้ ไม่เอานะ นี่แน่ไรดิ้งแสบไป นี่แน่อู้สมัยณจุดๆนี้นี่อุ้ย ไอ แม่งตามด้วย โอ้โหดีนะที่บล็อกอะไรไม่รู้ ไมตี้โบ ไมตี้โบโอ้โห เดี๋ยว
อะไร
อะไรเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยบอกเลยว่าไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันไม่ได้นับของ มีความรู้สึกไม่ได้นับของ แบบนี้ก็เอา อู้2 3 4 5แล้วนี่คือไอ้บ้า อวตารแล้วจุดนี้โอวกมานี่เลย มาตีเราสิ เฮ้ยเหมือนมันไม่ติดโอวกอะ แล้วมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย มึงเป็นรถด่วนเบลทีหรือไง อุ้ยหลบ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  โอ๊ย อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ เฮ้ยฟอกระวังระวัง นี่แน่อะไรที่แสบ นี่แน่เฮ้ยตัวมันใหญ่อยู่นะ ตัวมันใหญ่อยู่นะ ซื้อฉาไปข้างหลัง สมัย นี่แน่แล้วก็ไลติ้งแสบ เฮ้ยบล็อก เลือดนายหาย โอ้ยหลบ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 โอ้ย ทันไหมวะ Mighty Blow นะจุดนี้ Mighty Blow เกลียดมากเลยหลบหลบหลบท่านี้หลบท่านี้หลบหลบไปก่อนหลบไปก่อน ปล่อยโอ๊ย ไอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทำอะไรจะทำอะไร ทำอะไรไม่รู้ มันเดินขบวนเฮ้ยแม่งยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ย ชิบหายชิบหายโอ้ย แม่งเอ้ย มานี่เลยอย่าไปยุ่งกับฟ็อกมัน โอ๊ย โอ๊ย นี่เนี่ย ไอพายุมันอ่ะกวนตีน นี่เน่ Mighty Blow นะจุดนี้นี่ ไม่ รู้แล้วแม่งเอ้ย โอ้โห มาชิบหาย เกิดได้3รอบและปัจจุบัน เลือดหายโว้ย อย่าตามมาไอ้จิ๊บ บอกเลยว่า ไม่ง่ายเลย บอกเลยว่าแม่งไม่ง่ายเลย ไอ้ลอม อู้โดนได้ไงวะ อู้อะไรไม่รู้ อวตารเลยเว้ยอยู่ติดกูสักทีเข้าใจไหม เข้าใจไหมไอ้อ้วน สมัยนี่แน่นี่แน่ไมตี้โบเสียนะจุดนี้นี่บอกเลยนี่แน่เฮ้ยมันจะตายแล้ว นี่แน่ มานี่ บอกให้ บอกอย่าไป ล่อมันนะ ไม่งั้นเนี่ยเฮ้ย หลบ เนี่ยมันหันมา1 2เนี่ยแล้วก็หลบ นี่แน่โอ้โห นี่แน่ สมัย โอ้โหตกมาได้ บ้าเอ้ย เรียกว่าไม่ง่ายกันเลยทีเดียว ประเด็นคือมันมีอย่างเงี้ย กี่ตัว <laughs> มันมีกี่ตัวที่เป็นตัวแรกยังหืดขึ้นคอขนาดนี้ นี่ตัวที่สอง เฮ้ยตัวนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากรู้แต่ว่ามันคล้ายๆอโปแล้วมันจะแบบ อย่างเงี้ย นี่แน่1 2 3 4 5ผมไม่รู้ว่ามันแรนดอมหรือเปล่านะแต่ไม่รู้ โอ้ Mighty Blow เห็นอะไรไม่รู้เก็บ Mighty Blow ไว้เลยบอกเลยแล้วจุดนี้นี่เฮ้ยมัน tracking missile ตามตัวเฮ้ยหลบ บล็อกไม่ได้หรอ นี่แน่วู้หลบหลบ ไอ้บ้า นิสัยไม่ดีมาเนี่ย สมัยอุ้ย อะไรเนี่ย อู้ไอ้บ้า มันหมุนมันหมุน มันหมุนต้องระวังดีๆเลย นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยดูเหมือนจะง่ายกว่าตัวเมื่อกี้นี้มีความรู้สึกหรือเปล่าวะ อะไรไม่รู้ไมตี้โบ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 นี่แน่เฮ้ยมันคำรามมีอะไรหรือเปล่าวะ ไม่มี มีความรู้สึกตัวนี้ดู skill ง่ายกว่าเดี๋ยวมันปั่นมันปั่นโอ้โห อิชิบหายปั่นแล้วมึนอีก เอ้ย เอ้ยกล้องกล้องกล้องเอ้ยกล้องแปลกแปลก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอีมึนไปกี้เนี่ย กล้องแม่งเปลี่ยนด้วยอิชิบหายเพิ่งเจอครั้งแรกของเกมคือปกติมันจะแค่เดินซ้ายเป็นเดินขวาโอ้อิชิบหาย ปกติมันจะแค่เดินซ้ายเป็นเดินขวาเว้ยแต่อันนี้หันกล้องซ้ายเป็นหันกล้องขวาด้วย คือ โคตรแบบ ตาย ห้ามโดนนะครับ missile โอ้โหไอ้บ้าเสือกมาฝั่งนี้บอกเลยห้ามโดนนะครับ missile ถ้าโดนอ่ะไอ้เลเซอร์อ่ะ โดนเลเซอร์ทีหนึ่งนี่งานงอก นี่แน่นี่แน่ แน่นี่แน่ จะมาเฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้วแต่บล็อกก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นี่แน่ โอ้เล่นเล่นเล่นสี่ นี่แน่เฮ้ยมันสองรอบเหรอ 1 2 3 4 5นี่แน่ สมัย นี่เนี่ย armor break อู้ Mighty Blow ดีมากเฮ้ยตัวนี้ง่ายกว่าตัวแรก อะไร you have pass second เอาล่ะรอบที่3ไม่ง่ายดูจากสภาพ ดูจากสภาพเอ้ยเป็นพื้นด้วยระวัง ไม่ดูจากสภาพอะไรไม่รู้อวตารไปลองเชิงก่อน อวตารไปลองเชิงก่อน มานี่ นี่เน่ ทำไมโอ้กิ๊กเอ้ยไม่ใช่ติดวอลมาป้าบคอย1 2 3 4 5ไมตี้โบ ไมตี้โบเฮ้ยพื้นระวังพื้นอะไรไม่รู้ อ่ะ มานี่บล็อกก่อน นี่แน่ Lightning Zap เปิดด้วยนี่ โอ้โหเอาด้วยหลบแม่งทำเราสโล ไอเร็วมาก ไอ ออกมาออกมาเฮ้ยหรือว่าเลือดเราไม่ลดหรอ หรือเลือดเราไม่ลดวะ แต่อะไรก็ไม่รู้แหละเราก็ได้แบบว่า ถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่า มันดื้อกูว่าแล้ว นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะ มันเรียกสมุนเรียกสมุนออกมา เรียกหมูน้อย นี่อะไร อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ยมาข้างหลังเอ้ยเหมือนไอ้ กาล้อมอะ แต่ประเด็นอะ ไอ้ลูกน้องมันอะมึงจะวิ่งอะไรกันนะกันหนา แล้วประเด็นคือแม่งวิ่งเร็วด้วยนะ ตาย นี่แน่ไมตี้โบไมตี้โบ ไมตี้โบ นี่แน่อะไรไม่รู้อุ้ยหลบหลบหลบ อุ้ยเจ็บเฮ้ยแต่มันชนไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ไอ้บ้าหลบหลบออกมาหลบออกมา นี่แน่ นี่แน่ เวนเอ้ย อ้วนมึงวิ่ง อยู่นั่นน่ะ ไอ้ นี่แน่อุ้ยข้างหลังวิ่งมาข้างหลังไอ้ สมัยโอ้โหเพิ่งจัดการมันไปแม่งมาอีกแหละ ไอ้อ้วนมึงมาตรงกลางแม่งเสือกไม่มา เวนอะไรเดี๋ยวมันทำอะไรมันทำอะไรเฮ้ยมีแยกร่างด้วย มานี่ ไอ้ สมัยนี่แน่นี่ แม่ง Scarlet Hammer แม่งหมดอีกโอ้ย ป๊อกอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ มาไปสมัยเอาไอ้เฟรมอู้หลบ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 มึงเยอะไปเยอะไปอุ้ยเยอะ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  ไอ้ ป้าพะอู้ อะไรที่แสบนี่แหละ ลงมาลงมา ไมตี้โบทุบหัวแตก เย้ Today Best Hero is a pair ฮีโร่ตัวจริงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว แค่นี้เหรอ ตายรอบนึง เพราะความไม่เคยชิน ขอ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกมันบอกว่ามีเกล็ดแดงใช่ไหม มีเกล็ด แดงใช่ไหม จะได้ไหม จะได้ไหม โอกาสเท่าไหร่ โอกาสเท่าไหร่ บอกเลยว่า 0.00001 อย่างเงี้ยผมเรียกว่าไม่มี เอาละเราจะให้ผู้โชคดี มาเปิดผู้ที่ตายคนเดียวในการลงรอบนี้ นะครับ เอาเพชรดีนะ แดงแดงอยู่ไหน <laughs> แดงแดงอยู่ไหนเนี่ยอะไรอ่ะ อะไรคือลุกฟาร์ม แพชชั่น แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันได้อะไรอ่ะ ได้ garnet 1ได้ super rare diamond 1ได้ Essence of Light 1คุ้มค่ากับการลงทุน <laughs> มันอะไรเนี่ย Take the challenge กับ Get up Take the challenge สิครับ ผมไม่ต้องบอกนะครับว่าเราเลือกอะไรจะยอมแพ้ ขณะนี้เรากำลังจะตาย มา ไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่าน แต่อันนี้เนี่ยในตลอดเนี้ยเนี่ยเราเคยเจอนายมาแล้ว แค่นี้ไม่ขนามือหรอก ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก เอาไมตี้โบนี่เน่ นี่เน่ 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 แต่ว่ามันอาจจะมีลูกเล่นอะไรบางอย่าง ทางที่ดีเราควรจะหลบ อุ้ยหลบหลบหลบซื้อชาตินี้แป๊บ หลบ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  นี่แน่อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันกี่รอบอันเนี้ย สี่เหรอ สมัย นี่แน่ นี่แน่ หนีไปไหนละหนีไปไหนละอุ้ยหลบ อุ้ยดีนะ ไอเฟรมทัน เกือบไปแล้ว ไอชิป แม่งสองรอบเลยเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ เจาะแล้ว สมัย ไมตี้โบ ทุบหัวแตก นี่แน่ไลติ้งแซบอะไรเนี่ย ออกแป๊บหลบแป๊บ เต็มที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กูเขียว มานี่มานี่มานี่ ไม่ทันแล้วท่าทางจะไม่ทันแล้ว โอ้โหแล้วเลือดหาย เดี๋ยว อยู่แป๊บ 4,900 เอง โคตรน้อยนิด อุ้ยแม่งพื้นมันเป็นแว็กอะมันกี่รอบสี่รอบป่ะ เออ เหมือนจะสี่รอบ นี่แน่ Holy Relic Lightning Zap ไป เอาหนีไปไหนละ Stomp เหรอ มีความรู้สึกมันจะอุ้ยกูว่าแล้ว ไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมัย นี่แน่ นี่แน่ หมุนซ้ายขวา หมุนซ้ายขวา เอากากะไมตี้โบก่อนเพื่อความปลอดภัย Mighty Hammer Hand Holy Relic เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนแล้ว ไอชิบหายโอ้ยมึงมันใช้ตรงนี้ได้นะโอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว แม่งเอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช้ตอนไหนวะไม่อยากจะเห็นเลย คือแบบใช้ตอนที่แบบอยู่ติดกับตัวมาแล้ว อุ๊ย ไม่เป็นไรยังมี iframe อยู่ Holy Relic นี่แน่ชิปชิปแล้วก็ Lightning Zap เปิดแม่ เอ้ย เอาไมตี้โบไป ไมตี้โบ สมัยอีกที นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอลิเลลิกไลซิ่งแสบ มันหนีไปไหนแล้ววะหนีไปไหนแล้ววะ อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหแบบนี้ต้องเหมือนต้องคอยดูแมปแม่งจะใช้เมื่อไหร่วะ มานี่ อวตารตีสบายแล้วทีเนี้ย Holy Relic ก่อนนี่แหละมันเป็น step นะครับแล้วก็มา นี่ไงเจาะเขาให้สมัยอีกทีหนึ่งสมัยอีกทีหนึ่ง เอาละฮะ ไมตี้โบนะจุดๆนี้ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยมันใกล้ตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วสมัยเก็บให้มันตายเก็บให้มันตายเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวโอ้โหแล้วมึงอย่างนี้เดี๋ยวก็กดตั้งหลักแป๊บ ตายไหมตายไหมจะตายไหม เรียบร้อย excellent ยอดเยี่ยมรางวัลอยู่ที่นี่ตามที่ข้าสัญญาไว้ อะไรอ่ะ ข้าไม่รู้เลยว่าใครจะสามารถจัดการพวกเขาได้เพราะเขา มันก็สมควรแล้วที่เขาจะได้รับการเป็นฮีโร่และไหนล่ะ เกตแดงเราอยู่ไหนอะ อะไรวะ โอเคโดยรวมแล้วก็ไม่น่ายากก็ถือว่าสนุกดีนะครับแล้วก็ยากนิดหน่อย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะครับโอเคแล้วเจอกันจ้าอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันได้เลยสวัสดีครับ บ๊ายบาย